ค่ะในการพยากรณ์นะคะการดูลายมือการดูโหงวเฮ้งการดู แยะมากมายนะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่เรียนรู้มาศาสตร์แบบนี้มีอยู่มากมายหลายสาขาด้วยกันแต่วันนี้ต้องมีศาสตร์ที่จะแนะนำอีกศาสตร์หนึ่งนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักศาสตร์ที่ว่านี้คือการใช้ระบบการวัดแบบเมตริกที่เราเคยเรียนมาสมัยที่เป็นเด็กนะคะมาใช้ในการพยากรณ์ด้วยควบคู่กับการดูลายมืออย่างที่เรารู้จักค่ะวันนี้ผู้เชี่ยวชาญ โด่งดังระดับติด1ใน 10ของเมืองไทยนะคะอาจารย์พัชนี ตุษยเดชค่ะสวัสดีค่ะ ที่เมื่อกี้ต้องบอกว่าได้1ใน 10หมอดูประเทศไทยนี่ได้มาจากไหนคะ
คุณแถมศิลป์รัตนพันธ์หรือคุณรัตดาซุบซิบค่ะ
ค่ะ
เป็นคนโทรมานะคะแล้วก็เป็นคนจัดอันดับเข้าในหนังสือ นิตยสารดิฉันค่ะ
เล่มนี้นะคะดิฉันเล่มนี้ แล้วก็เดี๋ยวตรงมีหน้าข้างในที่ได้รับการจัดอันดับนะคะหนังสือดิฉันนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ขออนุญาตกล้องจับมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ10อันดับโหรอาชีพหญิงยอดนิยมในสายตาระดับปีนี้นะคะแล้วก็จะมีอยู่ที่นี่พัชนีตรงนี้เขียนว่าอุตสยเดชเนี่ยนะคะ
ความจริงตุษยเดชนะคะแต่ก็พิมพ์ผิดค่ะ
ตุษยเดชนะคะนี้พิมพ์ผิดไปนิดนึงนะคะอันนี้คือ10อันดับซึ่งได้รับการคัดเลือกจากคุณรัตดาซุบซิบนะคะ
ค่ะ
ค่ะเอาแล้วนะคะนี่ก็คือความเป็นมาของการที่ได้จัดอันดับเป็น1ใน 10โหรหญิงยอดนิยมนะคะ <laughs> ทางด้านลายมือหรือว่ามีทางด้านอื่นเข้ามาผสมด้วยคะ
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะลายมืออย่างเดียวค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นที่มาของการได้รับความนิยมนะย้อนกลับอีกนิดนึงทำไมถึงเข้าไปถึงหูคุณรัตดาซุบซิบคะจากไหนคะเขาโหวตจากไหนหรือบรรดาลูกค้าของเราส่งเข้าไปว่าหมอดูคนนี้เป็นหมอดูท็อปฮิตนักพยากรณ์หญิง
พี่ก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ
ค่ะ
พี่นั่งอยู่ที่บ้านคุณรัตดาก็โทรเข้ามาพี่ไม่เคยเห็นหน้าคุณรัตดาเลย
ค่ะ
นะคะเสียงท่านก็เหมือนกับ คนหนุ่มๆแต่พอไปดูไปเจอท่านแล้วท่านก็อายุต้อง60กว่าแล้วท่านโทรเข้ามาว่า
ค่ะ อืม
ขอจัดคุณเข้าอันดับ1ใน 10โหรหญิงดัง มืออาชีพไม่เชื่อค่ะ
ดีใจไหมคะ ไม่เชื่ออ้าวแต่ในเมื่อเราเคยเช็คลายมือเราแล้ว
เข้าใจค่ะแต่ว่ามันเร็วไปนะคะ
ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ใช่ไหม
ค่ะแล้วท่านก็ให้มือถือไว้ พี่ก็โทรเข้าไปหาท่าน ท่านก็บอกทำไมเสียงเหมือนเสียงผมมันเหมือนไอ้บ้าไอ้บอนักเหรอเราก็ต้องขอโทษขอโพยท่านนะคะคือตกใจท่านบอกท่านได้
อืม
ทำแบบสอบถามไปนะคะแล้วคุณก็ได้รับการคัดเลือกเข้ามา
ค่ะ ค่ะต้องเชื่อว่าเจ้าตัวนี้จะรู้เลยว่าช่วงที่ดูลายมือไปนานแค่ไหนที่รู้เลยว่าตอนนี้เรามีชื่อเสียงเราดังแล้ว
ค่ะ
กี่ปีคะ
ก็ตั้งแต่คุณรัตดาจัดอันดับเข้ามาก็ประมาณ
นั่นคือดัง
ตั้งแต่พ.ศ. 38ค่ะเริ่มมีคนรู้จักเยอะมากตรงนั้น
อ๋อนี่ดูหมอปีเดียวก็ได้รางวัลเลยเหรอคะ
ไม่ถึงปีค่ะคุณรัตดาจัดให้ประมาณเดือนเมษาเท่านั้นเอง
นะคะโอ้โห
ดูได้ประมาณ 5-6 เดือน
โอ้ย <laughs> นั่นคือได้รับการโหวตแล้วหลังจากนั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังดูมาทุกสาขาอาชีพยังคะเนี่ย
ก็คิดว่าหมดนะคะ
ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่บอกได้ไหมคะว่าประกอบอาชีพประเภทไหน
นักธุรกิจค่ะ
นักธุรกิจ <laughs> นะคะอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งผมเชื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะเอามาไว้เพื่อประดับความรู้ส่วนในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะแต่ยังไงก็ตามวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พัชนี ตุษยเดชมากๆที่มาให้ความรู้ศาสตร์ใหม่ๆกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ